เงียบจังเงียบเนียบ,ยบไม่มีวิเแววศัตรูเลยไม่มีใครมาเอาจอของเราไปได้ เธอลืมอะไรบางอย่างหรือเปล่าอาวุธลับของพวกเราแอดทสรู้ไหมของเล่นที่ดีๆยมันอยู่ในป้อมปราการนั่นไหนแค่ไปเอามาเท่านั้นถ้าจะเอาของเล่นระวาง นายเรียกตัวเองว่าระวังฉันบอกว่าระวังอ่ะบักกับโลล่าชนะอีกแล้วฉันว่าเราต้องแข่งอีกครั้งดีกว่าเราชนะอย่างใสสะอาดจะใสสะอาดได้ไงก็นายมีทาสเนี่ยเฮ้ยลื่ยังอ่ะ ฮิมะตกมันยังก,กับไอซ์มเลยช <c oughs> ่างไม่รู้เอาซะเลยทวบิที่ฉันจําได้ตอนอายุเท่าเธอฉันก็เคยคิดว่าหิมะเป็นไอศ์ครีมทุกคนรู้ว่าจริงๆมันเป็นเกล็ดน้ำตาล<ะ>ฉันก่อนแหละสุดท้ายเป็นใครนะเฮ้ยฉันไปก่อน <c oughs> <c oughs> มาไม่ใช่เ็ดน้ำตาลสักหน่อยมาเป็นน้ำแข็งเราดีๆได้เองอ่ะ